บ้านพี่ตุ๊กตาอยู่ไกลไหม ไกลมาก หนูสงสารพี่ตุ๊กตาจังเลย พี่ตุ๊กตาดึกแล้ว ไปเถิด เดี๋ยวโดนแม่จ๋าว่า ไปแล้ว โอเค โอเคค่ะ คนเข้าไปในนั้นไม่ได้ค่ะ
แล้วอะไรเข้าไปได้ลูก ลุกขึ้นมานั่งทำไมลูก นอนไม่หลับเหรอคะ
หนูคง ละเมอค่ะ
เอ๊ แต่แม่ได้ยินเสียงเหมือนลูกบูกำลังคุยกับใครอยู่นะลูก
ก็หนูละเมอไงคะ
ละเมอก็ละเมอ ดึกแล้วนอนได้แล้วนะ
ค่ะ แม่จ๋าไม่โกรธหนูแล้วคะ
หนูไม่ได้ทำอะไรผิด แม่จ๋าจะโกรธทำไมคะ หึ นอนนะ นอนนะ ลูกบู เป็นอะไรลูก นอนไม่หลับเหรอลูก
พี่ตุ๊กตาบอกว่าหนูไม่ควรโกหกแม่จ๋าค่ะ
แล้วหนูโกหกแม่จ๋าเรื่องอะไร
ก็เรื่องที่หนูบอกแม่จ๋าว่าหนูละเมอ หนูกลัวแม่จ๋าไม่เชื่อค่ะ
แล้วทำไมแม่จ๋าจะไม่เชื่อล่ะคะ
ก็เพราะว่าหนูคุยกับพี่ตุ๊กตาอยู่ค่ะ
แล้วหนูคุยกันเรื่องอะไร
แม่จ๋าไม่โกรธหนูกับพี่ตุ๊กตาแล้วเหรอคะ
แม่จ๋าไม่โกรธลูกแล้วค่ะ
พี่ตุ๊กตาเขาพยายามหาทางกลับบ้าน
แล้วเขาหาเจอไหมลูก
ไม่ค่ะ แต่
แต่อะไรลูก
แต่พี่ตุ๊กตาบอกว่าอีกไม่กี่วัน พี่เขาจะเล่าเรื่องอะไรให้ฟังค่ะ
บัคกะบูอินเตอร์